สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้บ้านๆกันนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ มีอะไรบ้างเนาะค่ะ ก็มีพริกขี้หนูนะคะพริกแดงเนาะแล้วก็มีกะปิค่ะตะไคร้กระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูเนาะแล้วก็จะเป็นอ่าหน่อไม้อะค่ะหน่อไม้สดนะคะ แล้วก็จะเป็นชะอมค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีวิธีทำกันก่อนกันต่อเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะอันดับต่อไปนะคะ เราจะมาโขลกพริกกระเทียมกันเนาะ ค่ะกระเทียมใส่ไปแล้วเนาะต่อไปเป็นพริกค่ะ ค่ะพริกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโขลกแป๊บนึงนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตะไคร้ค่ะ พริกค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ หน่อไม้ที่เราต้มไว้ใส่ไปเลยนะคะ หน่อไม้ค่ะ เห็ดค่ะ ผงนัวนะคะ ป่นค่ะ ชะอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ